ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ วันนี้อากาศ มาดูบรรยากาศตอนเย็นๆครับ วันนี้ออกมาเลี้ยงควาย
ไก่มันประชาเขา
ออกมาต้อนควายครับ เพิ่งเอาออกมายังไม่ถึงสิบนาทีเลยครับ บรรยากาศท้องนาครับ กล้าที่หว่านไว้ก็จะเอามาดำนาแปลงนี้แหละครับ เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ครับ จะไถดำเอาครับ อืม แม่มะลิ นี่ครับแม่ดอกคูณ แก่สุดในฟาร์มครับ ตัวนี้แก่สุดแล้วครับอยู่ในคอก ตัวที่เขาม้วนนี่ครับ นี่คือแม่มะลิ ลูกสองตัวแล้วครับ ใบยก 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 หยุดเลย ครับ นี่น้องวันใหม่ครับ ลูกของแม่มะลิ นี่ใบหยกผมไปซื้อมาจากบ้าน อะไรบ้านคำคานาตาลอะไรพวกนี้นะครับ อยู่ที่สกลนคร ตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่แปดเดือนครับ ซื้อมาในราคา สองหมื่นห้าพัน ช่วงนั้นราคาควายแพงมากครับ นี่ครับ นี่คือเจ้าต้นเงิน พี่เบิ้ม อันนี้ก็ออกมาเลี้ยงควายครับ เดี๋ยวก็จะเข้าไปในสวนแล้วครับ ไปถอนหญ้าให้ต้นพริก ต้องเอามาออกมาสองคนครับ ช่วงปล่อยที่แรกๆ ถ้ามันอยู่แล้วก็ผมก็จะเข้าไปเสียหญ้าให้พริก ว่าพริกก็ผมไปรื้อสวนเก่าครับ แปลงพริกเก่า รื้อแล้วก็ใส่ปุ๋ย ไม่รู้ว่าจะขึ้นไหมครับ แต่ก็เริ่มมีใบงอกออกมาแล้ว เดี๋ยวถ้าผมรื้อเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ ช่วงทำงานผมก็ไม่ค่อยได้ครับ มาดูครับ เด็กเลี้ยงควายครับ
มีเลี้ยงควายดิหนึ่งช้องหนึ่งช้อง ติ้งเลี้ยงควาย
เด็กๆที่บ้านนะครับ น้องที่บ้าน เลี้ยงไว้หมาเป็นสิบครับ โดนรถทับตายหมด เหลือหมาอยู่หกตัว นะครับ ถ้ามันอยู่แล้วผมก็จะเข้าไปครับ เข้าไปทำงานอยู่ที่สวน ให้แม่บ้านเฝ้าคนเดียว ตอนปล่อยช่วงแรกครับ น้องๆมันจะวิ่ง เราต้องได้มาคอยดักไว้ ให้มันวิ่ง มาดูครับนะครับหญ้าที่ปลูกไว้ ให้น้องๆถ้าเราไปทำธุระเราก็จะมาตัดเอาหญ้าตรงนี้ครับหญ้าแพงโกล่า เราเอามาจากฟาร์มแพะเอามาปลูกไว้ครับ ผมจะปลูกไว้อยู่สองที่ครับที่หนึ่งก็อยู่ที่ คอกแพะ และที่ตรงนี้มันก็จะเป็นนาของผมแปลงหนึ่งครับแต่ผมปลูกหญ้าไปเลยครับ ตรงนี้จะไม่ได้ทำนา จะปลูกหญ้าไว้ ครับ นะครับไก่ เขี่ยกินข้าวหมด มาดูก้าที่หว่านไว้ครับได้สิบสองวัน หว่านกล้าได้ไว้ได้สิบสองวันแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นหญ้าแพงโกล่าเอาไว้ตัดไว้ให้แพะให้ควายครับตัวนี้ นะครับ นี่คือต้นกล้า กล้าที่ผมปลูกไว้ครับ นะครับ นี่คือเป็นที่ของลุงหว่างนะครับ แกไปอยู่จำปาดงนานครับเลย ไม่มีใครดูแล นี่ก็พี่ชายอยู่ที่ เต่างอยครับขึ้นมาทำสวน พวกปลูกมันพวกนี้ก็เป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งครับก็คือน้องของลุงหว่างครับเป็นพี่ของผม ขึ้นมาดูแล ต้นยางนี่ก็คือ ผมเปิดหน้ายางไว้ครับ ยังไม่ได้น้ำยางครับแค่เปิดไว้ เดี๋ยวก็จะเข้ามากรีดแล้วครับเปิดหน้ายางไว้ก่อน เดี๋ยวนี้แกกลับมาแกก็เริ่ม มาปลูกแล้วครับปลูกพวก พืชพวก พืชไม้สวนครัวพวกนี้ครับ เมื่อวานเห็นแกเอาเข้ามาปลูกไม่รู้เอาอะไรเข้ามาปลูก ผมก็ไม่ได้มาดูครับเนี่ยนี่ต้นเม่า แกเพิ่งมาปลูกเมื่อวานครับ ลุงหว่างเอามาปลูกเมื่อวาน <coughs> มีต้นเม่าต้นมะนาว ครับต้นมะนาว แล้วก็ต้นน่าจะเป็นต้นมังคุดต้นนี้ ถ้าลุงหว่างกลับมาอยู่ก็ พี่ชายคนก็น่าจะได้ออกครับ หรือไม่แน่ก็ได้ทำต่อ เพราะว่า ลุงหว่างแกก็ไม่ชอบให้ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับแกจะเหมือนผมนะครับผมจะไม่ชอบฉีดยาฆ่าหญ้า เราทำตามมีตามเกิดครับตามแรงเรา ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น เราจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ นี่ครับเป็นมันของ พี่ชายผมอีกคน เป็นน้องของลุงหว่าง แกก็เริ่มเอาต้นไม้เข้ามาปลูกแล้วครับ แกก็จะกลับเข้ามาอยู่มาอยู่ที่กกอกแล้ว น่าจะอยู่นานครับช่วงนี้ คงไม่ได้ไปอีกแล้วครับ คงไม่ได้กลับไปอีกแล้ว เห็นน้องตองก็ย้ายมาอยู่ มาเรียนที่ กกตูมเหมือนเดิมนะครับ ไม่ไหวครับอยู่ตรงนู้นมันเหนื่อย มันเหมือนถูกหลอกครับ มันเหมือนถูกหลอกอะไรถูกหลอกให้ไปรับจ้างแล้วนายจ้างเบี้ยวค่าแรงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับ คือทำงานทั้งวันแต่ไม่ได้ตังค์ มันก็เหมือนกับเราโดนโกงค่าแรงครับไป ทำงานฟรี ไปทำงานฟรีที่ก็ต้องเช่า มันก็เหนื่อย สู้กลับมา สู้อยู่ที่บ้านเราดีกว่า อะไร ไปครับ เข้าบ้านมาทำธุระก่อนครับ ครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณผู้ติดตามใหม่ๆด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ